ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สตีเวน สปิลเบิร์กได้ฉายภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับชีวิตของนักธุรกิจชาวเยอรมันที่ฉวยโอกาสในการสร้างฐานะในช่วงเวลาแห่งหายนะของสงครามโลกครั้งที่สองด้วยการเปิดโรงงานผลิตหม้อและกระทะเนื่องจากเขาเป็นสมาชิกพรรคนาซีแต่ทว่าการเข้าสู่วงการธุรกิจก็ช่วยปลุกความเป็นมนุษย์ในตัวเองจนตัดสินใจช่วยเหลือชีวิตชาวยิวกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนก่อนที่พวกเขาจะถูกนาซีส่งไปยังเอาชวิทซ์ภาพยนตร์เรื่องนั้นมีชื่อว่า Schindler's List คำถามใหญ่ของวิดีโอชุดนี้ก็คืออะไรทำให้เขาตัดสินใจละทิ้งเงินทองมหาศาลเพื่อช่วยชีวิตชาวยิวที่ไม่ได้เป็นญาติหรือแม้แต่เห็นหน้าเราจะมารับชมชีวิตของฮีโร่ธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีพลังวิเศษแต่กลับทำสิ่งที่พิเศษที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งสามารถทำได้กับเรื่องราวของ Oskar Schindler Oskar Schindler เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ในครอบครัวชนชั้นกลางชาวเยอรมัน ณ เมืองสวิตทาวน์ ประเทศออสเตรียฮังการี ซึ่งพื้นที่ที่เขาอยู่อาศัยตั้งอยู่ในซูเดเทอร์แลนด์ ซึ่งประเด็นเรื่องซูเดเทอร์แลนด์จะนำไปสู่ปัญหาข้อพิพาทเรื่องพื้นที่ของนาซีในอนาคตโดยพ่อของเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเครื่องจักรในฟาร์ม และในช่วงใกล้จบสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง คนในพื้นที่ที่อยู่ในซูเดเทอร์แลนด์ต้องการจะแยกออกมาจากออสเตรียฮังการี จนสุดท้ายเมื่อออสเตรียฮังการีพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พวกเขาก็ประกาศตัวเป็นประเทศใหม่ในชื่อเชโกสโลวาเกีย ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ครอบครัวของ Schindler ที่เป็นชาวเยอรมันและใช้ภาษาเยอรมันเป็นภาษาหลักในการสื่อสาร ยืนมองการเกิดขึ้นของประเทศใหม่โดยไม่ได้สนใจว่าแผ่นดินที่เขาอยู่จะเป็นอย่างไร Oskar Schindler เข้าเรียนตามปกติในระดับประถมศึกษา แต่เมื่อขึ้นชั้นมัธยมศึกษา Oskar Schindler ก็ได้เรียนที่วิทยาลัยแห่งหนึ่ง แต่เขาก็ถูกไล่ออกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เนื่องจากการปลอมแปลงเอกสารของโรงเรียน แต่สุดท้ายเขาก็สำเร็จการศึกษาในเวลาต่อมา เมื่อเรียนจบเขาก็มาทำงานให้กับพ่อ นิสัยของเขาเป็นคนรักสนุก รักการท้าทาย และยังเป็นคาสโนวาคนหนึ่ง ด้วยรูปลักษณ์ของเขาที่สูงใหญ่ และหน้าตาดี จึงทำให้สาวๆมากมายในพื้นที่หลงเสน่ห์ Schindler กระทั่งในวันที่ หก มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด Oskar Schindler ก็ได้พบกับหญิงสาว เธอมีชื่อว่า เอมิเลีย ลูกสาวเจ้าของที่ดินชาวเยอรมันในซูเดเทอร์แลนด์ พวกเขาทั้งสองคนจะมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือชาวยิวในอนาคต Schindler เริ่มต้นอาชีพด้วยการทำงานกับพ่อ และหลังจากแต่งงานพวกเขาก็อยู่ด้วยกันที่บ้านของพ่อเป็นเวลา เจ็ด ปี เมื่อ Oskar Schindler เก็บเงินและเก็บประสบการณ์ได้มากพอ เขาก็บอกลาพ่อเพื่อไปสร้างเส้นทางของตัวเอง เขาเริ่มเป็นผู้บริหารโรงเรียนสอนขับรถ และยังรับราชการทหารเป็นเวลากว่า สิบแปด เดือนการเข้าวงการทหารก็ทำให้เขาก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสิบโท จนมีเครือข่ายในแวดวงทหาร และเมื่อปลดประจำการเขาก็ได้งานบริหารที่บริษัทโมราเวียนอิเล็กทรอนิกส์ที่ใกล้จะล้มละลาย และหลังจากนั้นไม่นานธุรกิจของผู้เป็นพ่อก็ต้องปิดตัวลงในเวลาเดียวกันเพราะนี่คือช่วงเวลาปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า มันคือช่วงเวลาแห่งหายนะทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่เมื่อตลาดหุ้นวอลล์สตรีทพังทลาย สิ่งนี้จึงทำให้ผู้คนมากมายต้องตกงานรวมถึง Oskar Schindler เขาว่างงานเป็นเวลาหนึ่งปีแต่ด้วยความที่เขาเข้ากับคนง่ายก็ทำให้ผู้คนมากมายชื่นชอบเขาสุดท้ายเขาก็ได้งานเป็นนายธนาคารในปรากช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ขณะเดียวกัน Oskar Schindler ก็รับงานซื้อขายสินค้าในตลาดมืดสิ่งนี้จะทำให้เขามีเครือข่ายในวงการตลาดมืดซึ่งจะมีประโยชน์ต่อเขาในการติดสินบนทหารนาซี แต่ขณะเดียวกันความเป็นคาสโนวาของชินเลอร์ก็เริ่มกลับมาเขาแอบมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็นเพื่อนสมัยเรียนจนมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนและมีลูกชายอีกหนึ่งคนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ชินเลอร์บอกในภายหลังว่าเด็กชายไม่ใช่ลูกของเขา แต่ถึงอย่างนั้นชินเลอร์ก็ยังอยู่กับเอมิเลียแต่เขาก็ยังคงส่งเสียลูกสาวนอกสมรส ขณะเดียวกันชินเลอร์ก็ได้ข่าวว่าหลังจากธุรกิจของพ่อล้มละลายผู้เป็นพ่อก็กลายเป็นคนติดเหล้าและละทิ้งแม่เขาไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตในอีกไม่กี่เดือนต่อมา ด้วยประสบการณ์ในการเป็นทหารและ connection ต่างๆจึงมีโอกาสได้เข้าร่วมงานกับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเป็นพรรคการเมืองแบ่งแยกดินแดนที่มีชื่อว่าซูเดเตนเจอร์มันปาร์ตี้ ที่ต้องการให้ซูเดเทอร์แลนด์เป็นส่วนหนึ่งของเยอรมันเพราะพรรคการเมืองพรรคนี้มีนายทุนใหญ่ก็คือพรรคนาซีแห่งเยอรมัน ด้วยความที่เขาพูดเก่งและมีเสน่ห์ก็ทำให้ชิลเลอร์ได้รับตำแหน่งเป็นสายลับให้กับหน่วยงานที่มีชื่อว่า Abwehr เป็นหน่วยข่าวกรองนาซีเยอรมันและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เขาได้รับมอบหมายให้ไปประจำการที่เชโกสโลวาเกียเนื่องจากช่วงเวลานี้นาซีกำลังมีอำนาจในเยอรมันและต้องการดินแดนซูเดเทอร์แลนด์เพื่อรวมเข้ากับเยอรมันนาซีจึงต้องการสร้างเครือข่ายสายลับในพื้นที่และชิลเลอร์ก็เป็นหนึ่งในสายลับให้นาซี งานของเขาในฐานะสายลับจะต้องรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางรถไฟและข้อมูลเกี่ยวกับทหารที่จะเป็นศัตรูกับนาซี Oskar Schindler ก็ทำได้ดีในฐานะสายลับเขาส่งข้อมูลมากมายที่พอจะหาได้เกี่ยวกับข้อมูลทางการทหารเพื่อส่งไปให้นาซีเพราะตอนนี้นาซีต้องการจะลุกลานเชโกสโลวาเกียตามแผนของนาซีแต่โชคไม่ดีที่เขาถูกรัฐบาลเช็กจับกุมในข้อหาจารกรรมข้อมูล และเขาก็แก้ตัวกับตำรวจว่าเขาทำไปเพราะเขาต้องการเงินเขาถูกจับในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด แน่นอนว่าโทษของเขาคือประหารชีวิตแต่หลังจำคุกได้ไม่นานชิลเลอร์ก็ได้รับการปล่อยตัวในฐานะนักโทษทางการเมืองภายใต้เงื่อนไขข้อตกลงมิวนิกเพราะช่วงเวลานี้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์และเบนิโต มุสโสลินีได้เข้าเจรจากับเนวิล เชมเบอร์เลนนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเพื่อขอดินแดนซูเดเทอร์แลนด์ และเมื่อฮิตเลอร์ได้แผ่นดินนี้นักโทษทางการเมืองที่อยู่ฝ่ายนาซีก็ได้รับการปล่อยตัวทั้งหมดรวมถึง Oskar Schindler ดูเหมือนว่าพระเจ้าจะไม่ต้องการให้เขาตาย เขาได้มองเห็นนาซีเยอรมันผนวกสู่เนเธอร์แลนด์ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม และชินเลอร์ก็คว้าโอกาสนี้ในการสมัครเป็นสมาชิกพรรคนาซีเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เขาเริ่มสร้างเครือข่ายกับนายทหารนาซีด้วยการติดสินบนเล็กๆ เพื่อทำให้เขามีตำแหน่งในพรรคนาซีณสาขาซูเดเธอร์แลนด์ จากนั้นชินเลอร์ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการหน่วย Abwehr และเขากับภรรยาก็ย้ายไปอยู่ออสตาวาเป็นพื้นที่แถบชายแดนเชโกสโลวาเกียและโปแลนด์ เพราะแผนต่อมาของอดอล์ฟฮิตเลอร์คือการยึดพื้นที่ส่วนที่เหลือของเชโกสโลวาเกียในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า และจะยึดโปแลนด์ในอนาคต ทางด้านภรรยาของ Oskar Schindler อย่างเอมิเลียก็มีส่วนช่วยเขาอย่างยิ่งในฐานะสายลับ และหลังจบภารกิจเชโกสโลวาเกีย ทางนาซีก็ส่งชินเลอร์ไปยังโปแลนด์เพื่อสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับทหาร และเส้นทางรถไฟของโปแลนด์สำหรับแผนการที่จะบุกโปแลนด์ในอนาคต และเขาจะทำงานให้หน่วยงาน Abwehr ไปจนถึงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เพราะหลังจากนั้นเขาจะทำธุรกิจของตัวเอง หลังจากนาซีบุกโปแลนด์ในวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า และเอาชนะได้อย่างรวดเร็ว สงครามโลกครั้งที่สองก็เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า Oskar Schindler ก็เดินทางมาถึงคราคูฟ ณ ประเทศโปแลนด์ เพื่อเป็นสายลับ ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เขาก็ได้อพาร์ตเมนต์หลังใหม่ในคราคูฟ เขาคิดว่าจะลงหลักปักฐานทำธุรกิจสร้างเนื้อสร้างตัวที่นี่ ดังนั้นเขาต้องการวิศวกรตกแต่งภายในดีๆสักหนึ่งคน เพื่อทำให้อพาร์ตเมนต์ของเขาน่าอยู่ โชคชะตาก็นำพาเขาไปพบกับมิล่า เฟปเปอร์เบิร์ก เธอช่วยตกแต่งอพาร์ตเมนต์ของ Oskar Schindler และจุดนี้จะทำให้ Oskar Schindler ได้รู้จักกับลูกชายของเธอที่มีชื่อว่าเลโอโพลหรือที่เรียกกันว่าโพเด็ก เด็กหนุ่มชาวยิวสัญชาติโปแลนด์ที่ขายของในตลาดมืดจะกลายมาเป็นเพื่อนสนิทของ Oskar Schindler แต่สิ่งที่น่าสนใจในเรื่องราวของมิตรภาพระหว่าง Oskar Schindler และครอบครัวของเพฟเฟอร์เบิร์กก็คือ พวกเขาเป็นชาวยิว และ Oskar Schindler จะช่วยชีวิตของพวกเขาให้รอดพ้นจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวที่กระทำโดยนาซี ตอนนั้นกฎหมายเชื้อชาติถูกนำมาใช้ในคราคูฟ ชาวยิวถูกยกเลิกสิทธิ์หลายอย่างทำให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่สำหรับ Oskar Schindler มันตรงกันข้าม การใช้ชีวิตอยู่ในคราคูฟทำให้เขามีความสุข เขาได้รับความเคารพนับถือและมีชื่อเสียงอย่างมากจากการช่วยเหลือนาซี และที่นี่ก็ทำให้ Oskar Schindler ได้รู้จักกับนักบัญชีชาวยิวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอิซักสเติร์น นักบัญชีชาวยิวคนนี้ทำงานให้กับหน่วยงานหนึ่งของนาซีในโปแลนด์ และชายคนนี้จะกลายมาเป็นเพื่อนร่วมงานของ Oskar Schindler เขาคือบุคคลสำคัญที่ทำให้ Oskar Schindler มีทุกอย่าง และขณะเดียวกัน Oskar Schindler จะตอบแทนเขาด้วยการช่วยชีวิตจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เช่นกัน แต่ในช่วงแรกที่พบกันอิซักสเติร์นดูจะไม่ค่อยชอบพอกับชินเลอร์ เพราะชายคนนี้เป็นสมาชิกพรรคนาซี และเขาเป็นชาวยิวแต่ด้วยเรื่องงานและกฎหมายของนาซี จึงทำให้สเติร์นต้องยอมทำตาม Oskar Schindler และเขาได้ขอคำแนะนำจากสเติร์นเกี่ยวกับข้อมูลของธุรกิจชาวยิวที่อยู่ในคาคูฟ Oskar Schindler ถามสเติร์นว่าสเติร์นพอจะรู้จักนักธุรกิจชาวยิวคนไหนบ้างที่สนใจร่วมลงทุนกับเขาเพราะตอนนี้ Oskar Schindler มีความคิดจะเข้ารับช่วงต่อธุรกิจของชาวยิวก่อนที่ธุรกิจนั้นจะถูกนาซียึดไปเนื่องจากตอนนี้มีข่าวออกมาว่านาซีกำลังยึดทรัพย์สินและบ้านเรือนของชาวยิวที่อยู่ในโปแลนด์ Oskar Schindler จึงเสนอกับอิซักสเติร์นไว้ว่าถ้าปล่อยให้นาซียึดนักธุรกิจชาวยิวเหล่านั้นจะไม่เหลืออะไรดังนั้น Oskar Schindler จึงฉวยโอกาสจังหวะนี้ไปหาอิซักสเติร์นเพื่อให้สเติร์นพาไปพบกับนักธุรกิจชาวยิว สุดท้ายแล้วเขาก็พาชินเลอร์ไปพบกับเจ้าของโรงงานเครื่องเคลือบเจ้าของโรงงานนี้เป็นกลุ่มนักธุรกิจชาวยิวที่ใกล้จะล้มละลายและสเติร์นก็แนะนำให้ชินเลอร์ซื้อหรือเช่าโรงงานนี้เพราะราคาจะไม่สูงอีกทั้งถ้าชินเลอร์ที่เป็นสมาชิกนาซีได้มาเป็นเจ้าของโรงงานนี้สิ่งนี้จะทำให้โรงงานของชินเลอร์มีอิสระมากขึ้นรวมทั้งมีเสรีภาพในการจ้างชาวยิวแน่นอนว่าชินเลอร์ไม่มีเงินทุนมากพอสเติร์นจึงพาเขาไปพบกับนักลงทุนชาวยิวหลายราย แต่นักลงทุนเหล่านั้นต่างจำใจต้องลงทุนกับชินเลอร์ถึงแม้ว่าพวกเขาไม่อยากทำเพราะอย่างน้อยๆเงินพวกเขาจะไม่ถูกยึดไปโดยนาซีแต่จะถูกนำไปลงทุนและจ่ายปันผลเป็นหม้อเป็นเครื่องครัวหรือของมีค่าต่างๆที่จะนำไปใช้แทนค่าเงินได้ สุดท้าย Oskar Schindler ก็ได้เงินทุนมาและเขาไปลงนามในสัญญาเช่าโรงงานแห่งนั้นในวันที่ สิบห้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เขากลายเป็นเจ้าของโรงงานที่ผลิตเกี่ยวกับเครื่องเคลือบครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นผลิตหม้อและกระทะจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาเยอรมันที่คนแถวนั้นรู้จักในชื่อเอมิเลีย Oskar Schindler ได้อิซักสเติร์นมาเป็นนักบัญชีในตอนแรกเขาได้รับพนักงานชาวยิวเจ็ดคนและชาวโปแลนด์ที่ไม่ใช่ชาวยิวกว่า สองร้อยห้าสิบ คนแต่อัตราการจ้างแรงงานที่เป็นชาวยิวจะถูกกว่าชาวโปแลนด์ชินเลอร์จึงตัดสินใจจ้างชาวยิวมากขึ้นเพราะจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ขณะเดียวกันธุรกิจของเขาก็ดีขึ้นเนื่องจาก Oskar Schindler มีเครือข่ายในพรรคนาซีจึงทำให้ธุรกิจของเขาได้รับอนุมัติโดยรัฐบาลนาซีในโปแลนด์และกองทัพนาซียังกลายเป็นลูกค้าของชินเลอร์เขาจะส่งหม้อและกระทะไปให้กองทัพเยอรมนีการทำธุรกิจเหล่านี้จึงทำให้เขารวยอย่างมาก เมื่อธุรกิจดีขึ้นเขาก็ขยับขยายขนาดธุรกิจและมีพนักงานกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนซึ่ง หนึ่งพัน คนเป็นชาวยิวชินเลอร์ยังเปิดบริษัทลูกมากมายที่จะช่วยต่อยอดโรงงานเอมิเลียของเขา ว่ากันว่าในตอนที่ชินเลอร์จ้างชาวยิวเขาไม่ได้จ้างเพราะมนุษยธรรมแต่เขาจ้างเพราะผลตอบแทนที่ถูกเพียงเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นชินเลอร์ก็ยังให้สวัสดิการแก่ชาวยิวแม้ไม่มากแต่มันก็ดีกว่าโรงงานอื่นๆในละแวกนั้นสิ่งนี้จึงทำให้ชาวยิวมากมายอยากมาทำงานกับชินเลอร์อีกทั้งโรงงานของเขาก็ไม่มีการใช้ความรุนแรงต่อชาวยิว เขากลายเป็นนักดื่มและมีชื่อเสียงอย่างมากโดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ดีของเขากับหน่วยแวร์มัคและกลุ่มเกสตาโป การมี connection ที่ดีทำให้เขาได้รับสัญญาในการผลิตเครื่องครัวพร้อมๆกันนั้นความสัมพันธ์เหล่านี้ก็ยังเป็นเกราะป้องกันให้เขาสามารถปกป้องคนงานชาวยิวจากการถูกจับไปค่ายกักกันและการถูกสังหาร เมื่อเวลาผ่านไปชิลเลอร์ต้องติดสินบนและของขวัญฟุ่มเฟือยมากมายที่หามาได้ในตลาดมืดซึ่งคนหาให้เขาก็คือโพเด็กเด็กหนุ่มชาวยิวคนนั้นจะเป็นคนจัดแจงข้าวของต่างๆที่จะใช้สำหรับการติดสินบนนาซี แต่ขณะเดียวกันด้วยความที่ชิลเลอร์เป็นคาสโนวาและนักดื่มตัวยงเขาก็นำเงินที่มีแลกไปกับความสุขด้วยการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงมากมายหนึ่งในนั้นคือเลขาของเขาที่มีชื่อว่าวิกตอเรียโคนอฟสกาว่ากันว่าในช่วงเวลานั้น Oskar Schindler ยังไม่ได้เห็นใจชาวยิวเขาสนใจแค่วิธีสร้างรายได้ให้ธุรกิจเป็นหลักและจ้างชาวยิวเนื่องจากมีราคาถูกกว่าชาวโปแลนด์แต่ขณะเดียวกันบางครั้ง Oskar Schindler ก็ปกป้องคนงานชาวยิวแบบไม่ได้ตั้งใจถ้าหากเขาเห็นคนงานของตัวเองถูกทหารนาซีทำร้ายเขาจะให้ความช่วยเหลือ ในสมองของเราทุกคนต่างก็ต้องการกรดไขมันโอเมก้าสามที่มีบทบาทในการบำรุงและพัฒนาสมองของเราในทุกๆวันเพื่อให้เราได้ใช้งานสมองอย่างมีประสิทธิภาพแต่ร่างกายของเราไม่สามารถผลิตกรดไขมันโอเมก้าสามขึ้นมาเองได้หนทางหนึ่งที่จะทดแทนเจ้ากรดไขมันโอเมก้าสามที่เสียไปในแต่ละวันได้คือการทานปลาทะเลน้ำลึกเพื่อรับโอเมก้าสามแต่การจะทานปลาในทุกๆวันอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับหลายๆคนเนื่องจากการปรุงอาหารเองต้องใช้เวลานานมีราคาสูงและอาจเกิดความเบื่อหน่ายจากเมนูที่ซ้ำจำเจผมจึงมีทางเลือกหนึ่งที่อยากแนะนำคือผลิตภัณฑ์บำรุงสมองโอเมก้าสามนอร์เวย์เดลี่จาก Clarity ที่ได้สกัดสารอาหารสำคัญที่สมองต้องการมาอยู่ในมือคุณทานง่ายและสะดวกรวดเร็วกว่าการทานปลาด้วยซอฟต์เจลขนาดเล็กที่อุดมไปด้วยโอเมก้าสามแบบครบครันในปริมาณที่เพียงพอต่อร่างกายเพื่อประสิทธิภาพสมองในเส้นทางการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดโดย Clarity คุณผู้ชมสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คลาริตี้ ดอท เอเชีย สแลช เดอะวอชเชอร์แชนแนล หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ Oskar Schindler มักจะบอกกับทหารนาซีว่าคนงานของเขาได้รับการยกเว้นเขาอ้างว่าผู้หญิงเด็กๆและแม้แต่คนพิการก็เป็นช่างที่จำเป็นเหตุการณ์หนึ่งคือตอนที่เจ้าหน้าที่เกสตาโปเดินทางมาหาชินเลอร์เพื่อขอให้เขาส่งตัวชาวยิวที่ไม่มีเอกสารความถนัดหรือความเชี่ยวชาญการสนทนานี้กินเวลากว่าสามชั่วโมงสุดท้ายเจ้าหน้าที่เกสตาโปก็ต้องออกจากโรงงานโดยไม่ได้จับชาวยิวสักคนเพราะ Oskar Schindler ติดสินบนพวกเขา กระทั่งวันหนึ่งจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็มาถึงวันนั้นมันคือวันที่หนึ่งสิงหาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ Oskar Schindler ที่อยู่ในเมืองคราคูฟก็ได้เห็นเหตุการณ์เมื่อผู้ว่าการรัฐคราคูฟที่มีชื่อว่าฮันแฟงได้ออกกฤษฎีกากำหนดให้ชาวยิวในคราคูฟทั้งหมดต้องออกจากเมืองภายในสองสัปดาห์ยกเว้นผู้ที่มีงานทำเท่านั้นที่จะได้รับอนุญาตให้อยู่ต่อการออกกฤษฎีกานี้ทำให้ชาวยิวกว่า หกหมื่น ถึง แปดหมื่น คนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้เหลือจำนวนเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน Schindler ได้เห็นการจับกุมครั้งใหญ่ครั้งนี้ทำให้เขาค่อยๆเห็นใจชาวยิวและอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้ Oskar Schindler บอกว่าพอแล้วนาซีต่อจากนี้ฉันจะช่วยชีวิตชาวยิว มันเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นาซีตัดสินใจปิดสลัมคาคูฟเพื่อทำตามมาตรการสุดท้ายในการกำจัดชาวยิวโดยทุกคนจะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มระหว่างกลุ่มที่มีประโยชน์และไร้ประโยชน์โดยกลุ่มแรกจะถูกส่งไปยังค่ายกักกันใหม่ที่มีชื่อว่าพลัสซอส่วนแรงงานอีกกลุ่มที่ไม่มีความสามารถจะถูกส่งไปยังเอาชวิทซ์และคุณผู้ชมก็พอจะนึกออกนะครับว่าปลายทางของพวกเขาคืออะไร Schindler ที่รู้ข่าวล่วงหน้าจึงสั่งไม่ให้แรงงานชาวยิวของเขากลับไปยังสลัมในวันนั้นเพื่อให้ทุกคนรอดพ้นจากความตายเนื่องจากคนงานชาวยิวของเขามีทั้งคนปกติมีทั้งผู้พิการผู้หญิงและเด็ก แน่นอนว่าการกระทำนี้มีค่าสินบนมหาศาลที่ Schindler ต้องจ่ายและเขาก็เต็มใจที่จะจ่ายเพื่อช่วยชีวิตชาวยิวและเหตุการณ์ในวันที่ สิบสาม สิงหาคม Oskar Schindler ก็ได้มีโอกาสเฝ้ามองการจับกุมชาวยิวในสลัมกลุ่มชาวยิวที่นาซีมองว่าไร้ประโยชน์ก็ถูกสังหารตามท้องถนนนับพันเสียงกรีดร้องของชาวยิวดังไปทั่วสลัมชาวยิวประมาณ สามพัน คนถูกส่งไปยังค่ายเอาชวิทซ์ Oskar Schindler ที่เฝ้ามองเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างสลดใจจึงทำให้ความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไปที่มีต่อพวกนาซีและจะช่วยเหลือชาวยิวให้ได้มากที่สุดซึ่งในภาพยนตร์สตีเวนสปิลเบิร์กใช้เด็กผู้หญิงเสื้อแดงเป็นสัญลักษณ์แห่งความไร้เดียงสาเพื่อตัดกับภาพขาวดำเด็กหญิงตัวเล็กๆในเสื้อคลุมสีแดงมีพื้นฐานมาจากบุคคลจริงๆในประวัติศาสตร์นะครับเธอมีชื่อว่าโลมาลิกอกาเธอเป็นผู้รอดชีวิตจากสลัมคาคูฟและเป็นที่รู้จักในหมู่ชาวยิวที่อาศัยอยู่ที่นั่นจากเสื้อสีแดงที่เธอสวมใส่สมัยเป็นเด็ก เมื่อเหตุการณ์ในวันนั้นจบลงและทุกอย่างปลอดภัย Schindler จึงอนุญาตให้พาแรงงานของเขาไปยังค่ายกักกันในพลาซอสถานที่แห่งนี้ถูกสร้างบนสุสานเก่าของชาวยิวที่ห่างจากโรงงาน Schindler ประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรซึ่งผู้ที่รับผิดชอบค่ายนี้ก็คือนายทหาร เอส เอส ที่มีชื่อว่าอามอนเกิร์ตทหารนาซีผู้นี้เป็นคนที่เหี้ยมโหดที่มักจะลงโทษและประหารชีวิตชาวยิวแบบไร้เหตุผลภรรยา Schindler เรียกอามอนเกิร์ตว่าเขาคือชายที่น่ารังเกียจที่สุดที่ฉันเคยพบมาชาวยิวที่อยู่ในค่ายพาสซอใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวพวกเขาวิตกว่าพรุ่งนี้จะตายหรือไม่ซึ่งมันเป็นอะไรที่สิ้นหวังอย่างยิ่งเพราะนาซีออกแบบค่ายให้เกิดความสิ้นหวังเขาไม่ต้องการให้ชาวยิวมีความสุขมีความหวังถึงหนทางรอดชีวิตเนื่องจากทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมจิตใจชาวยิวไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าการให้อาหารสุขอนามัยและแม้แต่สถานที่ที่ตั้งค่ายยังสร้างบนสุสานเก่าของชาวยิวไหนจะความโหดร้ายของทหารนาซีที่อยู่ในค่ายกักกันก็ได้ทำร้ายทั้งทางใจและทางกายแก่ชาวยิว จากนั้นอามอนเกิร์ตก็สั่งให้ย้ายโรงงานทั้งหมดรวมทั้งโรงงานของ Schindler มาอยู่ในค่าย แต่ Schindler ไม่ยอมเขาติดสินบนจนสุดท้ายอามอนเกิร์ตก็ออกใบอนุญาตให้อีกทั้ง Oskar Schindler ยังโน้มน้าวให้เกิร์ตยอมให้เขาสร้างที่พักภายในโรงงานของเขาเพื่อให้ชาวยิวของ Schindler สามารถมาพักอยู่อาศัยที่นี่ได้แน่นอนว่าคำขอทั้งหมดมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายและ Oskar Schindler ก็ใช้เงินมหาศาลในการติดสินบนอามอนเกิร์ตเขาสร้างที่พักในโรงงานเพื่อรองรับชาวยิวกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คน ชาวยิวเหล่านี้จะปลอดภัยจากการถูกคุกคามทุกรูปแบบและชาวยิวของ Schindler ยังได้รับอาหารที่ดีและได้รับอนุญาตให้ประกอบพิธีทางศาสนาซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อย่างมากนะครับเพราะนาซีห้ามชาวยิวทำพิธีทางศาสนาเด็ดขาดแต่ Schindler ก็ไม่ว่าและยังช่วยมอบอุปกรณ์ต่างๆเพื่อใช้ในการทำพิธีแต่ก็ใช่ว่า Oskar Schindler จะรอดปลอดภัยจากการกระทำของเขาก็เคยถูกจับกุมสามครั้งครั้งแรกเกิดจากข้อหาที่ถูกตั้งข้อสงสัยในการทำธุรกิจในตลาดมืดส่วนครั้งที่สองเขาฝ่าฝืนกฎหมายนูเรมเบิร์กด้วยการจูบเด็กสาวชาวยิวซึ่งเป็นการกระทำที่ห้ามโดยพระราชบัญญัติเชื้อชาติและการจับกุมอีกครั้งเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสามเขาถูกแจ้งความจับโดยอามอนเกิร์ตเกิร์ตกล่าวหาว่า Oskar Schindler ติดสินบนเขาสิ่งนี้จึงทำให้ Schindler ถูกควบคุมตัวนานเกือบหนึ่งสัปดาห์ก่อนจะได้รับการปล่อยตัวด้วยเส้นสายของ Oskar Schindler ส่วนอามอนเกิร์ตก็ถูกจับกุมในวันที่ สิบสาม กันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เช่นกันในข้อหาคอร์รัปชันและการใช้อำนาจในทางที่ผิดแต่ถึงอย่างนั้นเกิร์ตก็ไม่เคยถูกตัดสินลงโทษในข้อกล่าวหาเหล่านั้นเพราะการตรวจสอบเกิร์ตและการจับกุมเป็นเพียงแค่พิธีการเท่านั้น จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปนาซีก็ค่อยๆพ่ายแพ้ในแต่ละสมรภูมิกองทัพแดงก็ใกล้เข้ามาโดยในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม หน่วย เอส เอส ก็เริ่มปิดค่ายกักกันทางตะวันออกและอพยพชาวยิวไปทางตะวันตกนั่นคือค่ายกักกันเอาชวิทซ์แต่แล้วเลขาส่วนตัวของเกิร์ตที่รู้ข่าวนี้และไม่เห็นด้วยกับการกระทำของนาซีจึงแอบแจ้งเตือน Schindler ถึงแผนการของนาซีที่จะปิดโรงงานทั้งหมดและส่งชาวยิวไปเอาชวิทซ์ เลขาคนนั้นจึงแนะนำ Oskar Schindler ว่าให้เปลี่ยนการผลิตจากเครื่องครัวเป็นระเบิดต่อต้านรถถังเพื่อให้เขาได้รับใบอนุญาตในการทำโรงงานต่อไปและขณะเดียวกันก็จะเป็นการช่วยชีวิตคนงานชาวยิวของ Schindler เขาหมดเงินไปเยอะมากๆสำหรับการติดสินบนจากนั้นก็โน้มน้าวเกิร์ตและเจ้าหน้าที่ในกรุงเบอร์ลินยินยอมให้เขาย้ายโรงงานและคนงานชาวยิวไปยังบ้านเกิดของเขาในซูเดเธอร์แลนด์ แต่ทว่าการย้ายคนงานได้ Schindler จะต้องไถ่ชีวิตเป็นรายคนซึ่งเหตุการณ์ในหนังจะทำให้เราได้เห็น Schindler อิซักสเติร์นเป็นคนพิมพ์รายชื่อแต่ละคน แต่ในความเป็นจริงคนที่พิมพ์รายชื่อเหล่านั้นมีชื่อว่ามาเซลโกเบิร์กเขาเป็นเจ้าหน้าที่ชาวยิวที่ Schindler ช่วยเหลือเอาไว้หน้าที่ของเขาคือการพิมพ์รายชื่อชาวยิว หนึ่งพันสองร้อย คนที่จะเป็นผู้รอดชีวิตจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ โดยในจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คนแบ่งเป็นคนงานของ Schindler หนึ่งพัน คนและชาวยิวจากโรงงานต่างๆแต่มีการกล่าวกันว่ารายชื่อที่โกเบิร์กพิมพ์ไม่ได้มีแค่รายชื่อคนงานของ Schindler เท่านั้นแต่จะมีรายชื่อของคนที่เขารู้จักหรือเป็นญาติและเป็นเพื่อนของเขา ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ชาวยิวที่ Oskar Schindler ไถ่ชีวิตจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มระหว่างชาวยิวของ Schindler จำนวน หนึ่งพัน คนและชาวยิวของโรงงานอื่นๆอีก สองร้อย คนโดยข้อมูลไม่ได้บอกว่าชาวยิวทั้งหมด สองร้อย คนจะถูกส่งไปที่ไหนแต่ชาวยิวจำนวน หนึ่งพัน คนของ Schindler จะถูกส่งไปยังบ้านเกิด และในจำนวน หนึ่งพัน คนจะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มโดยเดินทางผ่านรถไฟเริ่มจากรถไฟที่บรรทุกผู้ชายชาวยิวเจ็ดร้อยคนไม่ว่าจะเป็นอิซักสเติร์นและครอบครัวของโพเด็กแต่ทว่ารถไฟขบวนที่บรรทุกผู้หญิงสามร้อยคนได้เกิดความผิดพลาดจนถูกส่งไปยังค่ายเอาชวิทซ์ซึ่งทำให้พวกเธอตกอยู่ในอันตรายชินเลอร์ที่ทราบข่าวจึงนำทรัพย์สินของเขาไปยังเอาชวิทซ์เพื่อติดสินบนเจ้าหน้าที่นาซีทรัพย์สินที่ว่าก็คือเพชรที่ชินเลอร์จะเก็บไว้ใช้หลังสงครามเพราะมันจะมีค่ากว่าเงินเยอรมันนี่คือการไถ่ชีวิตผู้หญิงชาวยิวที่มีมูลค่ามหาศาลเหล่าผู้หญิงทั้งสามร้อยคนขึ้นรถไฟด้วยความหวังว่าจะรอดชีวิตแต่เมื่อเธอเห็นประตูค่ายเอาชวิทซ์ทุกคนก็หวาดกลัวอย่างมากผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในขบวนนั้นได้ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์นั้นไว้ว่าเมื่อมาถึงค่ายเอาชวิทซ์ทุกคนก็ถูกบังคับให้เข้าห้องอาบน้ำขนาดใหญ่ตอนนั้นข่าวการลมแก๊สชาวยิวดังมากๆจึงทำให้พวกเธอหวาดกลัวแต่ทว่าสิ่งที่ออกมาก็คือน้ำไม่ใช่แก๊สพิษทุกคนโล่งใจแต่ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่เอาชวิทซ์หลายสัปดาห์ก่อนที่ชินเลอร์จะสามารถพาพวกเธอออกมาได้ ชินเลอร์เปิดโรงงานใหม่ที่บ้านเกิดเขาไม่มีประสบการณ์การผลิตอาวุธและเขาก็ไม่แคร์เรื่องจำนวนการผลิตกระสุนสิ่งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่จากกระทรวงอาวุธของนาซีได้ตั้งคำถามถึงจำนวนการผลิตที่ลดลงและไร้คุณภาพสเติร์นจึงแนะนำชินเลอร์ว่าถ้าไม่ส่งอาวุธที่มีคุณภาพโรงงานของเขาจะถูกปิดตัวและชาวยิวทั้งหมดที่เขาช่วยชีวิตเอาไว้ก็จะถูกสังหารสุดท้ายชินเลอร์ตัดสินใจซื้อสินค้าจากโรงงานอื่นและส่งไปยังกองทัพเยอรมัน ทางด้านเอมิเลียภรรยาของชินเลอร์ก็เคียงข้างสามีเธอรับผิดชอบดูแลสุขภาพของคนงานและให้ความต้องการพื้นฐานแก่ชาวยิวอีกทั้งชินเลอร์ยังร่วมมือกับนักธุรกิจชาวเยอรมันเพื่อช่วยให้มีการย้ายผู้หญิงชาวยิวจำนวน สามพัน คนได้ออกจากค่ายเอาชวิทซ์ไปยังโรงงานสิ่งทอขนาดเล็กที่อยู่ในสุเดเทอร์แลนด์เพื่อเพิ่มโอกาสให้ชาวยิวได้รอดชีวิตมากขึ้น ชินเลอร์ออกกฎระเบียบอย่างชัดเจนในโรงงานของเขาเขาสั่งห้ามไม่ทหารนาซีมาทำร้ายหรือสังหารชาวยิวของเขาแต่ในขณะเดียวกันชินเลอร์ก็ยังคงติดสินบนเจ้าหน้าที่ เอส เอส เผื่อในกรณีที่ว่าเจ้าหน้าที่ เอส เอส จะตัดสินใจมาจับกุมชาวยิวของชินเลอร์ จนกระทั่งในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า Oskar Schindler เอมิเลีย และคนงานชาวยิวได้มารวมตัวกันที่กลางห้องโถงในโรงงานเพื่อฟังนายกรัฐมนตรีอังกฤษนามว่าวินสตันเชอร์ชิลประกาศทางวิทยุว่าตอนนี้เยอรมนียอมจำนนและสงครามในยุโรปได้สิ้นสุดลงแล้วชาวยิวนับพันที่ชินเลอร์ช่วยเอาไว้ได้ดีใจเช่นเดียวกับชินเลอร์และภรรยาแต่ทว่าประวัติของเขาที่เคยเป็นสมาชิกพรรคนาซีและเคยเป็นสายลับของหน่วยงาน Abwehr สิ่งนี้จะทำให้ชินเลอร์ตกอยู่ในอันตรายในฐานะอาชญากรสงครามเหล่าชาวยิวที่ชินเลอร์ช่วยเอาไว้ก็รู้เรื่องนี้สิ่งนี้จึงทำให้สเติร์นและคนอื่นๆได้เตรียมแถลงการณ์และลงรายชื่อถึงบทบาทของเขาในการช่วยชีวิตชาวยิวเผื่อว่าชินเลอร์และภรรยาจะถูกฝ่ายพันธมิตรจับกุมก่อนจะออกเดินทางช่างโลหะและช่างทำอัญมณีชาวยิวที่ชินเลอร์ได้ช่วยชีวิตพร้อมกับไซมอนเยเลตอดีตพ่อค้าไม้ชาวยิวที่ร่ำรวยที่ได้รับการช่วยชีวิตโดยชินเลอร์ก็คุยกันว่าจะมอบบางสิ่งให้กับเขาพวกเขาไปหาโลหะหรือทองคำเท่าที่จะหามาได้จากนั้นก็เปลี่ยนมันเป็นแหวนวงหนึ่งซึ่งไซมอนที่เป็นพ่อค้าไม้จึงสลักข้อความและข้อความนั้นถูกเขียนว่าช่วยหนึ่งชีวิตเท่ากับช่วยโลกทั้งโลก พวกเขามอบมันให้กับชินเลอร์ ชินเลอร์และภรรยาบอกลาทุกคน จากนั้นก็หลบหนีการจับกุมจากทหารโซเวียต พวกเขาออกเดินทาง โดยทิ้งสมบัติมากมายเอาไว้เบื้องหลัง จากนั้นก็เดินทางต่อโดยรถไฟ และเดินเท้าไปจนถึงฐานบัญชาการของกองทัพอเมริกา Oskar Schindler และภรรยาก็ได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อเมริกันเชื้อสายยิว ก่อนที่พวกเขาจะพา Oskar Schindler ไปยังสวิตเซอร์แลนด์โดยรถไฟ และย้ายไปที่บาวาเรียในเยอรมันช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังสงครามสิ้นสุด ชินเลอร์ได้ใช้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดไปกับการติดสินบน ค่าอาหาร ค่าเดินทาง และเขานำเงินไปลงทุนในมิวนิก แต่โชคไม่ดี ธุรกิจนั้นล้มเหลว ก่อนที่ชินเลอร์จะได้รับความช่วยเหลือจากองค์กรชาวยิวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด และเขาก็ได้เรียกร้องเพื่อขอค่าใช้จ่ายในช่วงสงครามต่อคณะกรรมการชาวยิวแห่งสหรัฐอเมริกา เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านห้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ แต่ทว่าเขาก็ได้รับเงินเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ชินเลอร์ตัดสินใจอพยพไปยังอาร์เจนตินา ซึ่งเขาพยายามประกอบธุรกิจใหม่ นั่นคือการเป็นเกษตรกรเลี้ยงสัตว์ แต่แล้วธุรกิจก็พัง เขาตัดสินใจหย่ากับภรรยา และเดินทางกลับเยอรมัน และหลังจากนั้นเขาไม่เคยประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ และถูกประกาศเป็นบุคคลล้มละลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งปีถัดมา เขาเกิดอาการหัวใจวาย สุขภาพของเขาย่ำแย่อย่างมาก เหล่าชาวยิวที่ชินเลอร์เคยช่วยชีวิตเอาไว้ เมื่อรู้ข่าวนี้ก็เดินทางมาหาชินเลอร์เพื่อให้กำลังใจและขอบคุณเขาที่เคยช่วยชีวิต ชาวยิวมากมายที่เขาใส่ชื่อลงไป บางคนก็เป็นคนที่เขารู้จัก แต่ส่วนใหญ่เขาไม่เคยพบ ไม่เคยพูดคุย แต่ก็ตัดสินใจเดินทางมาหาเขา รวมทั้งครอบครัวของสเติร์น และครอบครัวของเฟปเปอร์เบิร์ก การพบกันระหว่างผู้ให้และผู้รับก็กลายเป็นข่าวโด่งดัง ทำให้ชาวยิวทั่วโลกร่วมกันบริจาคเงินให้กับชินเลอร์ เพื่อตอบแทนเขาในแบบเดียวกันกับที่เขาได้กระทำ ดังข้อความที่ถูกสลักไว้บนแหวนวงนั้นว่าช่วยหนึ่งชีวิตเท่ากับช่วยโลกทั้งโลก สุดท้ายชินเลอร์เสียชีวิตด้วยอาการตับวายเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และเพื่อเป็นเกียรติต่อวีรกรรมที่กล้าหาญทำให้ศพของเขาถูกฝังอยู่บนภูเขาไซออน ณ กรุงเยรูซาเล็ม ประเทศอิสราเอล ซึ่งเขาเป็นเพียงคนเดียวที่เคยเป็นสมาชิกพรรคนาซีและได้รับเกียรติสูงสุดนี้ จากนั้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เขาและภรรยาได้รับการเสนอชื่อให้รับรางวัลที่อิสราเอลมอบให้ ในฐานะผู้มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือชาวยิวในช่วงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นักเขียนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเฮอร์เบิร์ต สไตน์เฮาส์ผู้เคยสัมภาษณ์ชินเลอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ได้เขียนไว้ว่าการกระทำอันพิเศษสุดของชินเลอร์เกิดขึ้นจากความรู้สึกและสามัญสำนึกของความเป็นมนุษย์ ก็เปลี่ยนจากนักฉกฉวยโอกาสกลายเป็นคนใหม่และมองเห็นแสงสว่างพร้อมก่อกบฏต่อลัทธิซาดิสและอาชญากรที่เลวทรามทั้งหมดที่อยู่รอบตัวเขา และในสารคดีชีวประวัติ Oskar Schindler ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ได้บรรยายไว้ว่าเคยมีคนถาม Oskar Schindler ว่าทำไม Oskar Schindler ถึงต้องช่วยชีวิตชาวยิว และเขาก็ตอบสั้นๆว่าฉันรู้สึกได้ว่าชาวยิวกำลังถูกทำลาย และฉันต้องช่วยพวกเขาเพียงเท่านั้น เรื่องราวของ Oskar Schindler ทำให้เราเห็นความหมายและคุณค่าของการเสียสละ Oskar Schindler สามารถเก็บเงินที่เขากอบโกยจากการทำธุรกิจในช่วงสงครามไว้ได้ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง จุดที่เขาเรียนรู้ว่าแม้คุณจะไม่สามารถยุติความชั่วร้ายจากการกระทำของนาซีได้ แต่เราสามารถทำสิ่งที่มีความหมายได้ นั่นคือการช่วยชีวิตชาวยิว และเขาก็ช่วยได้มากถึง หนึ่งพันสองร้อย คน ปัจจุบันลูกหลานชาวยิวที่ Schindler ช่วยไว้มีมากถึง แปดพัน คน ซึ่งบางครั้งเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์บางเหตุการณ์นั้นใหญ่โต และมันก็น่าเศร้าจนไม่อาจเข้าใจได้ทั้งหมด ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้คือการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นจะมาจากคนตัวเล็กๆ หรือมาจากผู้ที่มีชื่อเสียง เพื่อไม่ให้ผู้คนได้หลงลืมสิ่งที่คนเหล่านี้ได้กระทำ ไม่ว่าคนคนนั้นจะกระทำเรื่องงดงามอย่าง Schindler หรือจะเป็นเรื่องราวที่เลวทรามแบบฮิตเลอร์ ทุกอย่างจึงขึ้นอยู่ที่เราว่าจะเขียนเรื่องราวของตัวเองเป็นแบบไหน และอยากให้ผู้คนได้จดจำเราในฐานะอะไร ระหว่างฮีโร่หรือปีศาจนั่นเองครับ ส่วนวันนี้ สวัสดีครับ